ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับงัวเขาหลายหลายพี่น้องมึงเอาติล่ะเบิ่งอยู่นี่มีประมาณเป็น สองพันกว่างัวเนื้องัวน้อยร้อยน้อยๆขายดีเพิ่นว่าเด้ตัวละหมื่นบ่เกินหมื่นสองซ้ำกับตลาดสมไฟน้อยตัวละหมื่นสองประมาณขายดีงัวเนื้อยังเหลือหลายอยู่พี่น้องครับแต่ควายนี่เต็มคอกเลยพี่น้องเวียดมันซื้อกันนะครับผมไปเบิ่งเมื่อกี้นะไปไปเบิ่งกันเด้อร้อยนี่ก็หมื่นกว่าเบิ่งสิเบิ่งแม่ลูกตัวนี้ให้เด้อยึบคือเมื่อกี้พอทีมงานเดียวกันมามาเห็นงัวน้อยมื้อนี้เล็งๆอยู่เอาดึงมาเบิ่งนี่เอารอยเลี้ยงเด้อพี่น้องครับรอยเนื้อบ่ต้องอย่าเพิ่งถามเพราะว่ารอยเนื้อจังไดมันขายได้อยู่แล้วเบิ่งเบิ่งรอยเลี้ยงเอาตัวนี้ฮะเมื่อกี้รอให้มันแดดออกแดดออกมาแล้วทีนี้พ่อพ่อได้ถ่ายอยู่รอยเลี้ยงรอยเลี้ยงดึงมาดึงมาครับรอยเลี้ยงลูกตัวแม่เนาะเห็นแวบๆเห็นเห็นนี่นี่นี่เอาตรงสีก่อนนั่นแหลมแหลมเลยแหลมแหลมเลยลูกลูกน่าจะเป็นเอาเอานี่ลูกเราอยู่นี่ครับมาแต่เช้าหลายง่วงนอนตัวแม่ตัวแม่ประมาณเดือนกว่าๆ
สองเก้าอุบลราชธานีครับยับรถครับ
ผมอยู่ตรงฝั่งงัวเนื้อเด้
เจ็ดนะครับ
ฝั่งงัวเนื้ออยู่
นี่กลับมายับรถด้วยกันนะครับ
โอ้ยงัวผู้หลายเอามาเบิ่งงัวแม่ตัวนี้ก่อนงัวเลี้ยงก่อน
หกสาม
แม่เป็นงัวไทยไทยใหญ่
นี่ครับพี่ครับทั้งสามคันนี่จอดแถวของน้ำนี่เนาะอ่ามายับรถนะครับ
มีลูกมาหลายตัวแล้วพี่น้องเบิ่งบ่ออกครับ
สองเก้านะครับราคาห้าห้าเจ็ด
ครับผม
เบอร์ไว้เท่าใดวะ
ฮ้องไว้
สองเก้า
หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าเด้อแม่ลูกลูกเหงานอนอยู่นั่นลูกตัวน้อยๆเนาะหมื่นเก้าเด้อลูกนี่ประมาณบ่เกินสองเดือนเนาะประมาณนั้นประมาณนั้นแม่นี่มีมีลูกมาหลายตัวแล้วเบิ่งเอาพี่น้องครับมีหนึ่งเดี๋ยวดังหนึ่งหนึ่งน่าน่าสิตัวที่สามของเราปะเป็นไปได้บ่วะ
อะไรครับ
อาจจะเป็นตัวที่สามของแม่ลูกตัวนี้เนาะ
อาจจะครับ
อาจจะเพราะว่ามันมีสองขีดนะเอาก็ประมาณนั้นเพราะว่าเขามันหมดชัวร์โอ้ขี้มูกไหลคือคนเลยเว้ยเศร้าเก่านี่ก็แม่นไผตัวนี้บ่
บ่
ของเพิ่นของเพิ่นเนาะ
ของเพิ่น
เศร้าเก่าเอาเลขโทรศัพท์มาให้อ้ายกันเร็ว
แม่ลูกเผือก
โทรศัพท์เบอร์โทรเบอร์โทรเท่าใดจำได้บ่เอาเบอร์เจ้ามาใส่เด้อเพื่อได้ขายนำกันเพื่อ
ศูนย์แปดหกครับ
เดี๋ยวจะลงทางเฟซให้ศูนย์แปดหก
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
สามเจ็ดห้าห้า
สามเจ็ดห้าห้าสองเก้าเออเอาเบิ่งกันยาวๆพี่น้องเด้องัวเลี้ยงมื้อนี้งัวร้อยน้อยเขาซื้อร้อยน้อยเนาะ
ครับ
น้อยๆตัวละหมื่นบ่เกินหมื่นโพ
หมื่นโพ
หมื่นโพขายได้ดีตัวนี้หมื่นเก้า ควายขายดีเด้มื้อนี้เขาว่า ควายขายดี
แม่นบ่ครับ
ควายอ้วนใหญ่เต็มคอกเลย
โอ้ ควายอ้วนขายดี แล้วล่ะครับ
<laughs>
ควายอ้วนมันขายดี
เออ เอาขายดีเขาว่า เอาผมสิย่างเข้าไปข้างในกันบัดนี้
มีมีมีเถ้าแก่ซื้อหลายอยู่ควายอ้วน
ควายอ้วนนี่ขายดีครับพี่น้อง ควายจ่อยก็หงอยเหงาอยู่ครับ โอ้ย กดไปกดมาเครื่องคือค้างบัดทีนี้
อ้าวไปขายกล้วยติ๊กด้วยครับติ๊กสีขาวครับ
เอาเบิ่งกันพี่น้องครับ ตัวนั้นสองหมื่นเก้า
จ่ายเงินอยู่ ตลาดกลางนี่แหละครับตลาดกลางตลาดนี่ครับ ติ๊กสีขาวครับอย่าไปใส่เด้อเจ้าเด้อบุตร
เล่นี่สายเนื้อ
กันนั่นเจ้าอยู่
เล่กับสายเนื้อโอ้ยซื้อเรียบร้อยดีนี่
อยู่หันละยืนอยู่หันละ
เถ้าแก่ซื้อเรียบร้อยแล้ว นี่ โอ้ย นี่ก็ซื้อแล้วเนาะ นี่คือซื้อ ซื้อแล้วมั้งตัวนี้เนาะ
เพราะว่าแปดหายผู้เฒ่านี่ อีดี
โอ้
ขายบ่ได้
แม่นี่งามเด้อเนาะ โบดเลยเนาะพอเนาะ
รูดหมด
โบดจัดๆเลยเด้อ
ปล่อยบ่ลงมาป่านนี่
สายโบด
เขาห้องแปดหาเพิ่นมอนมันว่าให้เพิ่นสี่พัน
เออ
เท่าไหร่หมื่นแปดห้า
สองหมื่น
สองหมื่นเท่าใด
หมอนน่ะมันสิเอาลำเฮาสี่พัน
แปดพันหา
สองหมื่นแปดพันห้า
เออลงมาคักเพิ่นมอน
โอ้ย ตัวนี้มันสูงเนาะ
แม่น
เอาหกร้อยเองว่าอย่าให้รูปหลายรูปตัวสองร้อยก็ใครได้สองสามร้อย
นี่นี่พี่น้องครับเบิ่งงัวโบดเด้อ นี่เบิ่งงัวโบดเด้อพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวขายเวียดงาม
เว้ามันแล้ว
มันรูปมันรูปเอาไว้ก่อน
เร็ว
มันรูปมันรูปเอาไว้ก่อน
สายโบด
หลายร้อยหลาย เออแม่นอยู่ห้อยหมอนลงมาปานน่ะ
สี่พัน
สองเท่าใดสองแปดห้า
ครับผม
เนี่ยนี่คืองัวโบดเลยเนาะ
โหวตครับโหวตโหวต
โบดมันครบทุกอย่างเลยเนาะเด้อหน้าดำ
ครับครับ
หูดำ ขาดำ
แล้วเอ้า
สีดำ
สะดือดำ
แม่น
สองแปดห้า หิมดำครับผม เอาเพิ่นหน่อยสองแปดห้าเด้อ
ว่าไหม
ครับไอ้เจ้าของกล้วยเผือกนะครับแม่ลูกนะครับ
สองแปดหาเอาเอาไม่เอาเถอะ
ว้า
ขายก็ได้ขึ้นครับ
งามงามตัวนี้งามเด้อ
บอกไม่เอาเถอะเอาหันละหกร้อยเจ้ากัน
บอกเป็นได้เลย
สองแปดห้าครับ
มันรูปมันรูป เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาสองร้อยไปก่อนดิ
บ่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 
เออ
เอาไว้ก่อนกันหกร้อยขายอยู่กันบ่ได้หันเอาไว้ก่อนอี
ตัวนี้งามอยู่เด้อพี่น้องเอาอุ้ย
ต่อรู้เลยนี่บ่ต่อ
ถ่ายเครื่องบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อันว่าว่าไม่ก็สองแปดหาเนาะห้อง
เสียโอกาสบ่ได้
ห้าร้อยบ่ได้
โอ้ย
ค่ารถเสียงเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเคยมีลูกบ่พอนะ
ยังยัง
บ่เคยมีเนาะ
เอาให้
บ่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 คันหกร้อยขายอยู่คันบ่ได้
อ๋อห้าร้อยเขาจะเอาไปสวนสีเอา
ต่อละต่อละหลายปานใด
สามพันห้า
โอ้ สองสามห้า
ห้าร้อยห้าร้อยไปไป ให้ห้าร้อยละไปไป
<laughs> เออมันต่อกันอยู่พี่น้องครับ เอาราคาเนี่ยแหละเนาะ อยากแชร์นิดนึงเนาะบ่เคยเข้าสนามเนาะนี่
ข้าวคนที่บอกเขาว่ามันขึ้น
เอาเพิ่นต่อเพิ่นต่ออยู่ ให้เราไล่ไปแล้วหัวหน้าเอ้ย
สามพันหกทำแล้วว่าอยากได้
สามพันหก
สามพันหก
เออ
เอา
ไป
ขายขายขาย เอาเอาไปเอาไปเอาไป ตัวนี้ขายแล้วพี่น้องตกลงสองสองสามหกบ่
แมน
สองหมื่นสามพันหกร้อยไปแล้วพี่น้องอ่านเนื้อบ่ โอ้งามบักอย่างแห้งอ่านเนื้อหมดสิงามปานใดก็เป็นเนื้อหมดเนาะ เอาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ พอพันหน่อยอนาคตข้างหน้าเด้อตัวนี้ พอพัน แม่เนี่ยเรามาเรากำลังตองงอนอยู่ ขี้โมกก็คือคนเลยเนาะ นี่ขาไรคือคนกับขี้โมกเลยเนาะห่วยคือว่าหนาวบ่ลงว่าอะไรใส่เสื้อหนาวกว่านี้ ตัวนี้สวยอยู่แต่ว่าขามันใหญ่พอพัน นั่นเพิ่นกำลังตอนอยู่ โอ้ตัวนี้เด้อตัวนี้
ไปมาเล่นยากไป
เอา
ผมเรือสองครับ อันนี้ตัวหนึ่งครับตัว
ผมอยู่โซนวัวเนื้ออยู่ครับ อยู่โซนวัวเนื้ออยู่ยังบ่ทันเข้าไปข้างในเด้อเบิ่งตัวนี้ก่อน เบิ่งตัวนี้เพิ่นถามราคากันเด้อ
มันขายหรอ มันมีผสมเดียวไปถึงผสมไหนสมอ
ตัวน้อยครับ ประมาณปีปีเกือบเกือบปีถึงปียังตัวนี้ง่วงตัวนี้
แต่ว่า ผมมาก็ผมมาหัวตึงแดง
เท่าใดพอ หมื่นหกบ่โอ้
แล้วได้ใส่พิซซ่ามากเขาบอกราคายัง
หมื่นหกพันเจ็ด
อ่านเอา
เพิ่นซื้อกันแล้วครับ เท่าไหร่ละพอตัวนี้อีแม่ตัวนี้
ว่าหมื่นสี่
หมื่นสี่บ่
ข้าวห้อง
ห้องหมื่นสี่ แม่สาวบัวสาวแล้วมันมันเบิ่งลักษณะแล้วว่ามันคือสิ คือสิ มีลูกมาบ่หืน ยังเนาะ ข้างบ้านนั่นละงัวนี่
กันถล่ม
โอ้
โอ้ก็สีสี
มาบ่หันหน้าหนาวแม่ขี่รถมาแม่
เงิน
หมื่นสี่ โอ้ย ผมสิผมสิมาทางนี้เดือนละเที่ยวนะสลับกับทั้งทั้งโรยเอ็ดกับวารินเอ้ย ไอ้ยโสธร แม่ลูกมือหนาพระนาป่ะ เอาเบิ่งกันยาวพี่น้องครับถ่ายเอาอยู่นี่ล่ะถ่ายหลายๆตอนเด้อพี่น้องไปเที่ยเนี่ยมึงเอานะงัวจากกันทรลมตัวนี้งัวไทยกลางไทยกลางลูกมันเป็นตัวผู้น้อยลูกตัวผู้น้อยแต่อีนี่งามอยู่เด้อตัวนี้พี่น้องเอาหมอนั่นกำลังดมอยู่นะตัวนั้นก็หมื่นทวนไหมเบิ่ง
หมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่ตอนนั้นหมื่นห้าพันหาเนาะลูกมันตัวตัวตัวผู้พอมีเลขโทรศัพท์บ่ใส่ไม้ผมเนี่ย
ครับ
เอาลูกไส้ลูกไส้บ่ลูกไส้ขอเลขโทรศัพท์ให้พ่อหน่อยแล้วลูกเบอร์โทรมาเนี่ยใส่ใส่นำกันนะ
บ่เบอร์เฮียนเขาบ่มี
เนี่ยเมื่อกันถล่มเอาใส่เอาเบิ้งเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งครับกันถล่มนะพ่อเนาะบางใหญ่หัวราคาอะไรปะเนี่ย
บอกของเพิ่น
ของเพิ่นเนาะอ่านเนื้อที่ใหญ่ๆซั่นเนาะบางใหญ่อ่านเนื้อพี่น้องใหญ่ไปไหนงามอะไรเขาอ่านเนื้อมาหน้าที่นี่เด้อ <laughs> ตัวนี้ขี้ขี้มูกไหล <laughs> หนาวคือคน
เขาว่าเขาบอกว่างามมันเฮาได้งัวผม
โอ้ยเวียดมันงามอะไรมันอ่านเป็นเนื้อมันเนาะมึงจะง่วงงามเมื่อกี้เขาสมัยก่อนต้นเราเป็นเกือบหลายเกือบแปดแสนครับมึงตีเป็นเนื้อหมดเลยโอ้ยโอ้เลยตัวนี้เด้อโอ้สิแปดโมงเช้าแล้วยังเบิ่งตัวนี้ก่อนโอ้ตัวดำไปแล้วแองกัดไปแล้วพอนี่ขายแล้วล่ะขายแล้วพอเท่าไหร่พอหมื่นสี่พันโอ้ยไปไปคือรถลงไปหมื่นสี่พันเป็นเป็นงัวงัวดำพี่แองกัดนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเบิ่งงัวงามไต่ไต่ต้นดูก่อนพี่น้องมันอาจจะมีอาจจะมีงัวงามไต่ต้นดูอยู่ขายหรอพอผูหน่อย
ยังยังยัง
เท่าไหร่พอเท่าไหร่ผูหน่อย
อือ โอ้แพงเลยหมื่นเก้าเท่านั้นฮะไว้จังว่าเพิ่นต่อไปเพิ่นน่ะนะว่าสิเอาแปดพันหมื่นหมื่นอืมเบิ่งเบิ่งแนวมันก็ตัวใหญ่ตัวงามเนาะแม่มันใหญ่ขาแม่มันออก
โอ้
เออบอกน้ำอ่อนอ่อนอยู่แต่มันน่ะสิใหญ่แฮง
เป็นสี่เหลี่ยมเลยได้นี่ตัวนี้เนาะ
แม่นแม่น
โง่โคกโง่โค้งดีตัวนี้เด้อ
โชคดีแล้วเนาะแม่มันบักใหญ่
มอง มองขายเลยหมื่นหมื่นเท่าไหร่หมื่นแปดหรอ
มองขายเลยมองขายเลยเอา
เอาเงินเลย เอาเงินเลยหมื่นแปดเนาะมันได้จักเดือนหรอพอ
งัวมันบ่ทันพอปีเลยงัวเก้าเดือน
โอ้ยมันคือใหญ่แฮงจัง
กว่าๆ ใหญ่น่ะแม่มันเนาะแม่แม่มันซื้อสมัย มันสามสี่สามปีแล้ว
โอ้
ซื้อเกือบพอแสนได้เจ็ดหมื่นกว่า
คักคักอยู่นี่เอา ผมเอาเงินเลยกับหมื่นแปดพี่น้องงัวน้อย
อืม
งัวน้อยตัวนี้เด้อ งัวอยู่บ้านไหนล่ะพ่อนี่
อืมทางสาย
ทางสายกันทล่ม
แม่นเส้นไปกันทล่มนี่ล่ะ
ทางสายกันทล่มหมื่นเอาเงินหมื่นแปดพอพันไรอยู่เนาะมันนะมันเป็นสี่เหลี่ยมได้พี่น้อง
ผมเยี่ยมมันดีนะมันลบน้ำพร้อมใหญ่พร้อม
เอา พอมีเลขโทรศัพท์บ่มีบ่มีเบอร์บ่เอามาใส่มาให้ผมแหน่จำได้บ่เบอร์ของ
โอ้ก็จำบ่ได้เนาะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ถือมานำซุมื้อก็ถือมานำอยู่
อ๋อเอาเอาผมเป็นหยังราคาส่ำนี้พี่น้องครับ
อืม
หมอเงินเลยหมื่นแปดแต่ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์ให้ตัวนั้นล่ะ เวียดมาให้หลายปานใดตัวนี้
เวียดอยู่กับแม่มันโว้ยให้ฮอดสองหมื่นห้าร้อยพุ่นเด้ออยู่กับแม่มันบ่กล้าขายออกก่อนแม่
บ่ โอ้เอาๆบ่เป็นหยังพอขอบคุณหลายครับพ่อ
อืม
หมื่นแปดหมอเอาเงินเลย
แดงงามงามเบิดเล็บก็งาม
แดดบ่ทันออกผมบ่กล้าย่างมันมันหนาวอยู่
แม่นอยู่เห็น
เอ้ยตัวนี้ก่อน เบิ่งงัวสาวก่อน ขนลุกคือคนเลยเนาะ
หมื่นสามพันห้าครับ
ขนลุกคือคนเลยเนาะบ่เนาะ
มันหนาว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 
<laughs> หนาว เบิ่งบ่เห็น เบิ่งติล่ะพี่น้องครับบ่แม่นสิเด้อนี่เดี๋ยวมันขนตั้งเลยบ่นี่เอา หมื่นสามพันห้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มันได้จักเดือนล่ะอายุมัน
บ่ฮอดพอปีหรอกครับ
บ่ถึงปีดอก
ประมาณสิบเดือน
เอาเบิ่งเครื่องเครื่องได้อยู่กับหางบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ตัวแม่อายุประมาณ จักเดือนล่ะ อายุนี่คือสิประมาณ โอ้ ติดโบสถ์อยู่เด้อพี่น้องโบสถ์ขอบหูดำนะขากระดำนะเครื่องกระดำเด้อพี่น้องเอา หมื่นสามพันห้า อายุถึงถึงหกเดือนบ่
ฮะ
หกหกเดือนได้บ่อายุมันน่ะ
โอ้ปีเนาะ
ปีแล้วบ่
บ่สิบเดือนเนาะ
สิบเดือนบ่ เอา ครบทุกอย่างพี่น้องบ่สุดบ่หลุดนะ สูงเมตรสามสิบบวกๆนะพอเนาะ
แม่น
งัวบ้านใดพอ
ฮะ
งัวอยู่ทางพุ่นติตะการติแม่นบ่ตะการทางห้วยฝายหัวอยู่เอามาโตมานี่
แม่นแม่น สองตัวนี่ตัวนึง
ขายแล้วบ่ตัวนั้น เอาเนาะตัวนี้หมื่นสามพันห้าเนาะมีอีกตัวหนึ่งเด้อตัวน้อย เออถึกแดดแน่ว่าเท่านี้อากาศดีแน่ว่าเท่านี้ว่าหนาว ตัวที่สองครับเมื่อกี้ตัวละหมื่นสามพันห้า
หมื่นห้าร้อย
ตัวนี้ก็หมื่นกับห้าร้อยตัวนี้เจ็ดเดือนกว่าๆหูอยู่ หมื่นสูงเมตรสามสิบ กว่าๆบื้อมีน้ำรางได้ครับ เอา หน้าตาจิ้มแหลมแจ่มแหลมแล้วตัวนี้ หมื่นกับห้าร้อยตัวแม่อายุประมาณเจ็ดเดือนเด้อเขามันโป่งนะตัวสังเกตง่ายตัว ตัวนี้หมื่นสามพันห้า สีออกสีแดงตัวนั้น อู้เก่งเนาะคนขายผลไม้เอาเบอร์มาพอมา เอาเบอร์มาก่อนเร็ว เอาเลขเลขเลขโทรมาให้ผมหน่อย เลขโทรมาเนี่ย
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองห้าสาม
สองห้าสาม
ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าตะการ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าตะการพืชผลมีสองตัวตัวนี้หมื่นสามพันห้าอีกตัวหนึ่งหมื่นหมื่นหมื่นกับห้าร้อยเนาะ
หมื่นห้าร้อยตัวนี้
บอลบอลตัวนี้ขายลบให้นี่
เอา ประมาณนี้แหละครับงัวงัวเลี้ยงเด้อตัวนี้
นี่ได้ซุมหมู่มัน ซุมหมู่มันนี่ หมู่มันหมู่มันบ่แม่นบักนี่
ได้ไปไหนละพอตัวนี้
ฮะ
ขายมันม่านบ่น่ะ บ่สายเนื้อบ่ จูงยางไปแล้วไปให้ให้หมอเวียดต่อ
ให้หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้า หมอน่ะมันต่ออยู่บ่ใส่หมวกน่ะบ่ <coughs> เวียดมันต่ออยู่ครับหมื่นเจ็ดพันห้า ออกมาตากแดดก็น่าว่าซั่นโอ้มีแต่ตัวผู้น้อยวะ โอ้ยงัวก็ยังหลายอยู่คือเก่าพี่น้องครับ โอ้สีดำดำสีบ่โตของไผล่ะตัวนี้ขายไว้แล้วบ่นี่ <laughs> ขายยัง ของไผหวัดดีครับผม
ไม่รู้
เขาหาสีดำสีดำดีสีบ่โตไง จักของผู้ใดตัวนี้เอา
ตัวดำทำเงินเลย
อยู่สมปอยขายบ่จนบ่พอขายเด้เขาซื้อหมดไหมเขาเอาไปขุนต่อไหม ตัวนี้ก็สิประมาณให้
เมื่อหนึ่งพัน
ตัวผู้
เมื่อหนึ่งพัน
นั่นเห็นบ่ บ่เกินหมื่นสอง ฮู้ฮู้หมดเลยเนาะ ขายได้จักตัวแล้วมื้อนี้ ได้ สิบเจ็ดตัวว่ะ โอ้ เอ้าตัวนี้งามเว้ยตัวนี้ ของพ่อติ ของไผ ตัวนี้ตัวนี้ครับนี่ ขายอะไรปานใดครับตัวนี้ แม่นี่ก็สิประมาณบ่เกิน บ่เกินหมื่นสามหมื่นสี่ป่ะ เนาะ
จักบ่ฮู้
ผิงไฟก่อนเด้อแป๊บหนึ่งหนาว ให้ให้หมื่นสี่เอาตัวนี้ แต่ว่าคือสิขายอะไรตัวนี้เพิ่นเพิ่นมัดไว้ เนาะ เอาบักนี้บ่ เอาบักนี้ยังผิงไฟอยู่บ่นี่ ตัวนี้เอาให้ หกพันขายบ่
ขายครับ
ฮะ หลายกว่านั้น
หลายกว่านั้น
โอ้ ขายเท่าไหร่เอา
ให้หกพันแปดเดี๋ยว
นั่นเห็นว่าเกือบถือ <laughs> โอ้เอาเจ้าเจ็ดพันห้าบ่หกพันแปด สมัยก่อนงัวตัวนี้มันเกือบหมื่นเลยเด้ มันก็มาช่วงมันแพงๆเนาะ ช่วงที่ว่าไอ้พวก พวกภาคใต้มันมาหาซื้อแหมเดี๋ยวนี้มันโตขึ้นมาเลย หกพันแปดเพิ่นว่า เอาพี่น้องครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา ปาด ไปไปเดินเดินเดินต่อเต็มรถเต็มรถเลยเถ้าแก่เถ้าแก่ยโส นี่ก็สวยครับ
ท่านใดจากเงิน รถท้ายรถหัวควาย
สายโบสตัวนี้
เลยครับเด้อ